สวัสดีน้องๆนะครับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดู แนวโน้มของกลุ่ม ที่ 3 และกลุ่มที่ 4 นะครับ ก็คือกลุ่มทางด้าน วิศวกรรมนะครับ แล้วก็กลุ่มทางด้านสถาปัตย์นะครับ ซึ่งกลุ่มทางด้าน วิศวกรรมใช้อะไรบ้าง เราก็ต้องมาดูเลยนะครับว่ากลุ่มคณะทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ จะใช้ GAT 15% ตามด้วย PAT 2 15% แล้วก็ PAT 3 20% นะครับ เราก็ลองมาดูกันเลยว่าถ้า GAT รอบที่ผ่านมาที่ลดลงเนี่ยส่งผลกระทบต่อคะแนนยังไงบ้างนะครับดูอีกทีนะครับ GAT ใช้ 15 PAT 2 15 นะครับ PAT 3 20 นะครับ 15% นะครับ PAT 2 ก็ 15% ส่วน PAT 3 20% นะครับ โอเค ในส่วนของ GAT นะครับ จะส่งผล ต่อคะแนนลดลงประมาณ 1.2% ตามมาด้วย ในส่วนของ PAT 2 นะครับ จะลดลงอีก 0.3 นะครับ ก็เป็น 1.5 แล้วนะครับ 1.5 บวกกับอีก 0.4 นะครับ ก็เป็นประมาณ 1.9 ครับ นี่คือในส่วนของคณะทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ที่จะลดลงก็คือประมาณ 1.9% ครับ ต่อมากลุ่มทางด้าน สถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งใช้ PAT 4 เยอะมากถึง 40% นะครับ ส่วน GAT ใช้เพียง 10% นะครับ เราก็ลองมาดูกันเลยนะครับว่า PAT 4 นะครับ มีผลกระทบยังไงบ้าง PAT 4 มีผลกระทบก็คือปีนี้จะลดลงประมาณ 3.2% นะครับ บวกกับ GAT ที่จะลดลง อีก 0.8 นะครับ ดูอีกทีนะครับ 3.2 บวกกับอีก 0.8 นะครับ โอ้โห ลดลงประมาณ 4% เลยนะครับ ในปีนี้ในส่วนของสถาปัตย์ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าคณะทางด้านสถาปัตย์ก็ได้ลุ้นเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ คะแนนที่เรากำลังพูดถึงหรือในคลิปนี้ที่กำลังพูดถึงจะอ้างอิงกับคะแนน GAT PAT รอบที่ 1 เท่านั้นนะครับ ส่วน GAT PAT รอบที่ 2 ก็ต้องรอติดตามหลังจากประกาศผลนะครับ ว่าจะส่งผลอะไรต่อไปบ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ